สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Waddow sloth นั่นเองวู้ซึ่งในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะเล่น map spider ฮะทุกคน นี่ฮะ ทำไมมาถึงก็ได้เลย ผมงงฮะทุกคน เอ้า แป๊บเดียวเองเหรอ รัว เก็บ อู้ เพื่อนไม่ต้อง spider เขาอยู่ในบ้านเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ไปอ่ะทุกคน เมื่อเราอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนเขา bug เหรอทุกคน หรือว่าเพื่อนเคยเป็น spider มาก่อน เดี๋ยว spider ก็ตาย ผมว่างั้นแหละ พวกเราไป shop กันดีกว่านะคะทุกคน มีอะไรบ้างนะ เป้าหมายผมขอเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคน เป็น หมาฮะ ให้เป็น brick ดีกว่าทุกคน ทำไมเพื่อนยังอยู่เลยอ่ะ เมื่อไหร่เพื่อนจะ เสร็จสักทีอะทุกคน เมื่อไหร่เพื่อน เหมือนเพื่อนยังแก้ไขไม่เสร็จอ่ะทุกคนถ้างั้นพวกเรารอกันดีกว่านะคะ ทุกคนนะมันเหลือ40วินาทีแล้วนะทุกคน ไม่เชื่อลองดูด้านบนดูสิ ตอนนี้ก็เหลือ35แล้วด้วยทุกคน เหนื่อย ทุกคนฮะตอนนี้เหลือ10กว่าวินาทีแล้วเนี่ย เหลือ10วินาทีเลยด้วยซ้ำอ่ะทุกคน ตอนนี้เหลือ6 5 4 3 2 1 0ทำไมเพื่อนไม่ไปอ่ะผมงงหรือว่าเพื่อนมี spider coin เยอะแล้ว มาดูกันฮะทุกคน Loading แมงมุมขยุ้มหลังคา ผมว่าผมต้องเป็นหรือเปล่า ผมงงอะ ไม่เพื่อนเป็น เพื่อนชักกระแดกกระแดกเลยฮะทุกคน ใครอยากโหวต skip บ้าง โหวต skip กันหน่อยสิโอ้ยผมโหวตคนที่หนึ่งเลยนะ คนแรกเลยเนี่ย เมื่อมันจะสามคนสักทีทุกคน เย้ skip โหวตได้แล้วฮะ ไปตรงหน้าบ้านก่อน ห้องนี้มีอะไรบ้างนะ ทำไมเพื่อนชอบไปตรงห้องส้วมอะทุกคน โอเคฮะทุกคนไปไขกัน เฮ้ยมีคนตายแล้วอ่ะทุกคนทำไงอ่ะผมว่า เอาแฉลงไปก่อนนะทุกคนแฉลงไปก่อนปุ๊บ ฮะแล้ว spider เขาก็จะเข้ามาในห้องนี้ใช่ไหมฮะ โอเค ทุกคนพวกนายเอือทุกคนเอือหัวหลุดกันเลยทีเดียวฮะแงไปดูเพื่อนกันดีกว่านะฮะทุกคน เนี่ยมันต้องมาหลบตรงนี้ซึ่งผมอยู่หลังบ้านนะทุกคนนะมันมาหลบนี่ต้องหลบตรงนี้นี่จะมากินไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเจ๋งอะทุกคน ต้องรีบ ไถนะคะทุกคน หอยตายคนแรกเลยทุกคน ทุกคนฮะถ้างั้นพวกเราไป map Pet Simulator กันดีกว่านะฮะ ทุกคนฮะ ผมว่า Pet Simulator พวกเราต้องรีบ ไปแล้วฮะทุกคนมาตัดเพลงกัน ไม่มีคนเล่น Pet Simulator เลยเหรออยากจอย นั่นสิไม่มีคนเข้า Roblox เลยด้วยซ้ำมาเยวฮะ โอเคฮะทุกคนนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ของผมนะฮะ ผมจะทำการเดินมันเดินไป เดินไปผมอยากมีตังค์6 billion นะทุกคน เหรียญใน เหรียญไส้บอกนะฮะทุกคนผมอยากได้ billion จะเอาไป ปลดล็อกโซนใหม่ ทุกคนฮะในนี้มีอะไรบ้างผมไม่มีสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นแบบ rainbow เลยเหรอ อันนี้ก็เคยทำไปแล้วนะทุกคนเสียเพชรอีกต่างหากทุกคน พวกเราไปที่อื่นกันดีกว่านะฮะ นี่แถวๆตรงนี้ผมว่า นี่กล่องสมบัตินะทุกคนไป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 ตรงกล่องสมบัติกันทุกคน ว่าแต่สองตัวนั้นหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ นี่มาตรงไข่นะ นี่ตรงตัวเทพไปก่อน อะไรอ่ะ ไม่นะ ทุกคนเขาไม่ทำอะไรเลย ทุกคนฮะก็ได้ทีละเยอะๆอยู่นะผมว่า ถ้างั้นพวกเรามารอกันฮะ มันก็ฟาร์มมาถึงขนาดนี้แล้วถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะฮะ บายบาย เอ้าทำไมยังไม่บายบาย